หวัดดียูทูบและผู้ชมครับดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map ConDI Piece นะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนฟาร์มเวลนะฮะสำหรับมือใหม่นะฮะก็จะเป็นวิธีที่แบบว่าอาจจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะง่ายขึ้นยังไงนะฮะสำหรับใครที่สนใจและรับฟาร์มเกมต่างขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และผลพิศาจด้วยและก็รับเติม Robux บิลาบฟุตและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope-Store Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆที่ยังมีกด game pass และผลพิศาจด้วยและก็รับเติม Robux มิลาบฟุตและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนอื่นเลยเราก็จะมีแค่หมัดอย่างเดียวใช่ไหม นะครับแล้วก็ทำการใช้หมัดเนี่ยต่อยไปที่ลูฟี่นะครับนะที่แบบว่าผมยาวๆนะครับเนี่ย แล้วก็ต่อยไปเลยครับใครที่มาเล่นแรกๆอาจจะไม่มีสายโลเกียแบบผมนะครับอาจจะ โดนบอสฆ่าตายก่อนหรือว่ามอนฆ่าตายก่อนแล้วก็ทำการแบบว่าเกิดใหม่มาสู้กับมันนะครับ แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะมีตังค์5ไม่ต้อง 5,000 บาทประมาณ 1,000 บาท นะเอามาซื้อดาบตรงนี้นะครับราคา 1,000 บาทนะฮะพอคุณผู้ชมตีบอสหรือว่าตีมอนตรงนี้จนได้ตังค์ประมาณ 1,000 บาทคุณผู้ชมก็ทำการซื้อดาบได้เลยฮะพอซื้อแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ากระเป๋าเราทันทีแล้วก็เปิดที่เมนูฮะแล้วก็เปิดตรงช่องสีเขียวนะครับนะแล้วก็ทำการกดคำว่าคาตานะนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ดาบคาตานะมาใช้นะคุณผู้ชม พอได้มาแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมครับไปที่เกาะที่มันเป็นเกาะป่านะครับนะ นี่มันเป็นเกาะป่าต้นไม้ตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบว่าอยู่ข้างๆสมมติว่านี่คือเกาะแรก เนี่ยมองไปข้างหน้าเกาะแรกแล้วก็หันซ้ายไปเนี่ย มันจะเจอกับเกาะนู้นนะครับนะก็เราก็ทำการเดินทางไปเลยครับที่มันมีต้นไม้เยอะๆนะคุณผู้ชมนี่นะฮะผมขออนุญาตบินไปด้วยผลแมกมาแล้วกันนะฮะจะได้ไวๆหน่อยนะฮะ นี่ครับนี่ก็คือเกาะต้นไม้ที่แนะนำให้มานะครับนะ ก็ตรงนี้อาจจะต้องเปิด auto click หรือไม่ก็ต้องอดทนหน่อยนะคุณผู้ชมครับซึ่งบอกเลยว่ามันจะอาจจะเหนื่อยช่วงแรกหน่อยนะฮะแต่พอช่วงหลังๆมันก็ เหมือนเดิมแหละ <laughs> แต่มันอาจจะง่ายขึ้นมันอาจจะเร็วขึ้นด้วยก็ได้นะมันอาจจะฟาร์มดีขึ้นนะครับโอเคให้เราไปที่ตรงนี้นะครับหนมนะมันจะมีมอนที่เป็นต้นไม้นะครับนี่ฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ตีมันมันก็จะไม่ตีเราวิธีจะสู้กับมันก็คือทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำการยิง skill Z ออกไปฮะมันจะมีท่า skill Z ในระดับนี้ แล้วเราก็ใช้มีดฟันนะครับสังเกตว่ามันจะฟันไม่โดนใช่ไหมเราก็ทำท่าแบบนี้ ทำท่าแบบนี้นะครับนี่อย่างนี้ให้มันเป็นประมาณนี้นะ มันจะติดแหงกอยู่ตรงนี้เราก็ฟันได้เลย เราฟันไม่ถึงก็เดินเข้าไปนิดนึงนะฮะแล้วเราก็ฟันเข้าไปฮะอ๋อผมฟันไม่เข้าเพราะผมไม่ได้อัพ strength นะครับโอเคเราฟาร์มจากเกาะแรกเราน่าจะได้ประมาณ20 point เนาะ20 point เดี๋ยวผมอัพก่อน24 point ไปนะครับ โอเคหลังจากนั้นแล้วก็ตีบอสตรงนี้ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายนะครับช่วงนี้ต้องอดทนหน่อยนะเพราะว่ามันจะตายยากมากเลยนะฮะนี่เราก็ตีไปแบบนี้รับรองว่ามันตายแน่นอนแต่อาจจะต้องอดทนหน่อยแล้วก็ฟาร์มตรงเนี้ยฟาร์มจนถึงเลเวล100เลยนะคุณผู้ชมนะฮะพอเรามีเลเวล100แล้วเราก็อัพ strength ค่าดาบให้หมดนะฮะอัพ stat ค่าดาบให้หมดเลยนะฮะมีเท่าไหร่อัพให้หมดไม่ต้องอัพเลือดนะฮะเลือดนี่ไม่ต้องสนใจนะครับสนใจอย่างเดียวค่าดาบอย่างเดียวฮะนะฟาร์มที่นี่จนถึง100เวลนะฮะสมมุติว่าเราเลเวล100ค่ายตัวนี้จนเลเวล100แล้วนะฮะให้เราทำการ ไปที่เกาะท้องฟ้าครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะลำบากเหมือนเดิมครับนะยังลำบากอยู่ โอเคครับเนี่ยเกาะท้องฟ้าเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นเกาะท้องฟ้าที่ลอยฟ้าอยู่เกาะเดียวนะ ดีดูรอบๆเลยมันจะมีเกาะท้องฟ้าอยู่ข้างบนฟ้านะครับเราก็เดินทางไปที่เกาะท้องฟ้าเลยคุณผู้ชม เดินทางมาแล้วฮะ นี่ฮะนี่ก็คือเกาะท้องฟ้านะครับแล้วก็มันจะมีบอสเอเนลยืนอยู่ตัวเดียวไอ้ตัวนั้นอย่าเพิ่งไปตีนะครับเพราะว่ามันจะมี skill ยิงไกลใส่เรานะฮะให้เราไปที่ชั้นล่างอ่ะมันจะมี2ชั้นใช่ไหม อันนี้คือ ชั้นที่อันนี้คือชั้นล่างนะครับชั้นบนก็จะเป็นบอสเอเนลนะครับให้เรามาที่ตรงนี้นี่ตรงที่มีมอนอยู่ตรงนี้นะครับ ชั้นนี้นะครับแล้วเราก็ทำการ ปาด skill เหมือนเดิมฮะติดต้นไม้แบบนี้นี่ต้นไม้ต้นนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ปาด skill ใส่มอนที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับเอาต้นไหนก็ได้เพียงแค่ให้มันติดต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ทำการเปิด auto click ฟันไปเรื่อยๆฮะ ฟันจนกว่าเราจะรวยเลยฮะรวยสักประมาณ 200,000 300,000 ไม่ก็ 100,000 ก็ได้นะครับเพื่อเอาไปสุ่มผลปีศาจให้ได้ผลแมกมา ย้ำต้องเป็นผลแมกมาเท่านั้นถึงจะฟาร์มดีฮะ เนี่ยตรงนี้ก็ฟาร์มจนเลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ว่าเราก็เตรียมตังค์ให้ได้เยอะๆครับเอาให้คิดว่าเรา เอาให้คิดว่าเราจะได้ผลแมกมาผลแมกมามันก็ ดอกไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกมั้งนะผมแป๊บเดียวผมก็สุ่มได้แมกมาแล้วนะครับนะ ซึ่งอาจจะได้ผลฮอตเนี่ยผลฮอตใช้งานไม่ได้ครับผลแสงก็ดีแต่ว่ามันอาจจะ ฟาร์มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผลไฟก็ดีนะแต่มันอาจจะ ไม่ค่อย work นะฮะมันไม่ค่อยกว้างเหมือนแมกมานะเพราะว่าแมกมามันกว้างดีฮะ ผมจะแบบแนะนำให้รวบฟาร์มนะครับโอเค พอเราทำการแบบว่ารวยแล้วนะครับมีตังแบบหลายๆล้านพันพันล้านหรือว่าไม่ก็สักประมาณ 200,000 300,000 เนี่ยนะให้เราไปเกาะที่ข้างหน้าเกาะแรกครับผมสมมติว่านี่คือเกาะแรกใช่ไหม นี่เกาะแรกแล้วก็ข้างหน้าเกาะแรกมันจะเป็นเกาะสุ่มผลตรงนู้นเลยนะฮะให้เราเดินทางไปเลยฮะ โอเคครับผมไปเกาะสุ่มผลปีศาจนะฮะ โอเคเดินทางไปด้วยผลแมกมานะครับ โอเคเดินทางไปโอเคหลายรอบหน่อยนะก็ขอโทษนะฮะ ใกล้มาถึงแล้วนะครับ ช้าเนี่ยผลแมกมาช้ากว่าผลแสงมากเลยนะ นี่ฮะ โอเคพอเรามาถึงแล้วเนี่ยเกาะนี้จะเป็นเกาะที่อยู่ข้างหน้าเกาะเล็กใช่ไหมที่มีต้นไม้เป็นแอปเปิลนะครับมีแอปเปิลเยอะเลยนะฮะแล้วก็ให้เรามาที่ก้อนหินก้อนนี้นะครับสังเกตว่ามันจะมี NPC นะครับอยู่2ตัวนะครับนี่ฮะก็คือตัวนี้กับตัวนู้นนะครับ นี่ให้เราทำการมาสุ่มผลที่ตรงนี้มีตังค์เท่าไหร่แล้วก็สุ่มจนกว่าจะได้ผลแมกมานะฮะ ถ้าเกิดว่าเราได้แมกมามันจะสบายมากส่วนหน้าตาผลแมกมาก็มันจะเป็นผลสีแดงแล้วก็มันจะชื่อคำว่า MAGMA นะครับนะซึ่งไม่มีภาพให้ดูนะถ้าได้ผลอะไรก็กินไปก่อนนะครับเอาไว้บินนะครับผลไฟผลแสงอะไรก็กินไปก่อนพอเราได้ผลแมกมาหรืออะไรแล้วเนี่ยเราก็มา reset stack ให้ได้ผลปีศาจ reset stack นะครับ ซื้อ reset stack ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ reset stack เลยครับนี่แล้วก็ทำการอัพค่าผลปีศาจนะสมมุติว่าเราได้ผลแมกมานะถ้าได้ผลอื่นก็ใช้ดาบไปก่อน ถ้าเกิดว่าเรามาสุ่มแล้วเราเกลือเนี่ยนะเราก็ใช้ดาบไปก่อนนะคุณผู้ชมนะฮะ นี่เราก็อัพค่าผลปีศาจเลยฮะ พอเราเกลือใช่ไหมเราก็กลับไปใช้ดาบฟาร์มที่นั่นเหมือนเดิมฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดวงดีได้ผลแมกมาภายในครั้งเดียวนะฮะก็ทำการไปเกาะท้องฟ้าได้เลยแล้วก็พร้อมกับ re stat อัพค่าผลปีศาจให้เรียบร้อยนะครับ เพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็จะฟาร์มง่ายขึ้นแล้วฮะ ไปดูวิธีฟาร์มกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมว่าวิธีฟาร์มที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ แต่มันอาจจะแบบไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะแต่ก็พอใช้ได้นะ มันก็แบบยังไงล่ะพอใช้ได้ฮะผมก็ไม่ค่อยแบบว่าอยากจะแนะนำให้ตีบอสสำหรับสาย AFK นะครับแต่ใครที่เป็นสาย AFK ก็สามารถตีบอสได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมีเลือดตันนะครับนะถ้าจะไปตีบอสอะแต่ถ้าเลือดไม่ตันก็ทำตามผมได้มาที่เกาะท้องฟ้าครับเอาผลแมกมามาด้วยเอา strength ให้เรียบร้อยนะนี่มาถึงแล้วเนี่ย เราก็ทำการตีมอนที่มันอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยเนี่ยใกล้ๆตรงประมาณตรงนี้ นะฮะเพราะว่าเราจะใช้ผลแมกมารวบฟาร์มนะครับนี่แล้วก็ทำการให้ มอนมาหาเราใกล้ๆนะครับนี่ โอเคโจมตีมันนะมันเดินมาแล้วแล้วก็ไปอีกตัวหนึ่งปึ๊บตรงนี้ ตัวนี้นะครับโอเคระวังตายด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ โอเคแล้วก็รวบมันมาตรงนี้ พวกมันก็จะเดินมาหาเราฮะอีกตัวนั้นไม่เดินมาเราก็ยิงผลแมกมามันจะมีท่า3นะครับที่สามารถยิงระยะไกลได้ฮะ เรายิงไกลแบบนี้ให้มันมาก็ได้ครับพอมันเกิดกันมาแล้วเนี่ยสมมุติว่ามันแตกใช่ไหมมันตายเนี่ยนะมันจะเดินมาเกิดมันเกิดปุ๊บมันก็จะเดินมาหาเราทันทีเราก็เปิดท่า1กับท่า3ท่า1กับท่า3แล้วก็ท่า2ด้วยนะครับนี่ฮะแค่นี้เราก็จะรวบฟาร์มได้แล้วครับแล้วก็เราก็จะได้ตังค์แบบเร็วๆด้วยฮะนี่ฮะและเวลเราก็จะขึ้นไวด้วยฮะ ฟาร์มหลายๆตัวนะฮะ ตอนแรกว่าจะฟาร์มกับบอสนะแต่ว่ามันไม่เหมาะกับสาย AFK นะครับถ้าจะ AFK ก็ต้องเลือดเยอะหน่อยบอสมันมี skill ยิงไกลนะครับบอสแต่ละตัวนะเกาะท้องฟ้าเกาะไอ้ที่มันเป็นเกาะ อะไรสักอย่างบอสมันก็ยิงไกลได้นะครับก็เลยแบบว่า แนะนำให้ฟาร์มอย่างนี้ดีกว่านะครับนี่แป๊บเดียวก็ได้ตังค์มาประมาณ 130,000 บาทนะฮะโอ้โหดูดิ รวยเร็วจัดนะฮะโอ้โหนี่ฮะ แล้วก็ พอเราฆ่าได้ตัวหนึ่งเราก็อัพ stack เรื่อยๆนะอัพ stack เรื่อยๆจนตันเลยนะครับ อัพ stack เรื่อยๆเลยนะครับนี่มีเท่าไหร่ก็อัพไปหมดเลยสำหรับผลปีศาจนะครับยิ่งอัพยิ่งแรง stat รู้สึกว่าจะตันอยู่ที่ 1,750 นะฮะส่วนเลเวลนะครับตันอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน เลเวลนะฮะก็จะตันอยู่ที่ 1,750 นะครับนะก็นี่ฟาร์มตรงนี้สบายๆแบบ easy เลยฮะใช้ผลแมกมาครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะที่มันมาตรงนี้นะฮะ นี่แล้วก็จะเดินล่อมาตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะได้ โดนท่าแรกด้วยนะครับนี่ แค่นี้แล้วก็สบายแล้วครับนะสบายแล้ว ถ้ามีมอนอยู่ใกล้ๆแล้วก็ยิงให้มันมาหาเราก็ได้ไอตัวนั้นมันคงไม่มาหาเราเราก็หันไปทางนี้ก็ได้ เพื่อจะได้ยิงไปทีเดียว4ตัวเลยฮะนี่ยิงปืนนัดเดียวหมาตาย4ตัว นะครับ โอเคก็นี่ก็คือการฟาร์มเวลนะฮะก็ไม่มีอะไรมากก็ง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันได้แป๊บเดียวตังประมาณ 160,000 แล้วอ่ะดูดิ เลเวลก็ขึ้นเร็วด้วยนะครับ ฟาร์มกับหลายๆตัวนะครับ ไอ้ตัวนี้มันไม่โดนท่า2ว่ะ ก็ยืนตรงนี้ก็ได้นะ เห็นไหมมันมีตัวดึง พอมันตายมันจะเดินมาหาเราเลยนะเกมนี้มันดีตรงนี้แหละครับมอนมาเดินมาหาเราเองครับโดยที่เราไม่ต้องเดินไปหามันเอง แค่เราก็ไปตีมันรอบนึงมันก็เดินมาหาเราแล้วนะครับเจ๋งไหมดูดิ อย่าก็กลายเป็นลูกพี่พวกนี้เลยนะ <laughs> นะ เนี่ยแนะนำให้ยิงตรงนู้นด้วยนะยิงไอ้ตัวนั้นนะครับจะดีหน่อย ตั้ง auto click ZXC แค่นี้พอนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้ก็รีบทำนะครับ ไม่รู้ว่า GM เขาจะแก้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นมันง่ายเกินไปแต่อย่าแก้เลยนะฮะโอ้โหมันง่ายเกินมัน ยิ่งง่ายยิ่งดีฮะนะ เอาเวลายากๆเนี่ยเอาไว้ตีบอสดีกว่าตีบอส drop ของอะไรอย่างงี้นะครับ เอาโอเคก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะบ๊ายบายจ้า